ชัดเจนว่าแรงงานไทยกว่า เจ็ดพัน คนยืนยันว่าอยากจะกลับประเทศไทยนะคะ แต่ว่าอีกหลายคนค่ะคุณอนุชา
ครับ
บอกว่ายังไม่อยากจะกลับตอนนี้ เหตุผลสำคัญก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาระหนี้สินนะคะ แต่ว่าถ้าสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็อาจจะทำให้ต้องตัดสินใจใหม่ค่ะ
ครับแต่ปัจจุบันนี้วันสองวันไม่มีเสียงปืนแล้วนะครับ กลับมาทำงานปกตินะครับ
นี่เป็นช่วงหนึ่งของการสนทนากันระหว่างญาติกับนายเอกชัยบุญสามอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ คนนี้เป็นแรงงานไทยในเมืองคีริกาสประเทศอิสราเอล เขาวิดีโอพูดคุยเพื่อคลายความกังวลให้กับญาติในตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ เพื่อยืนยันว่าสถานการณ์เริ่มสงบตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นมา ไม่มีเสียงการยิงปะทะหรือว่าเสียงระเบิดในพื้นที่ค่ะ นายเอกชัยเล่าว่าตัวเองและเพื่อนแรงงานไทยอีกสี่คนทำงานปลูกพืชผักผลไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์อยู่ในแคมป์คนงานห่างจากจุดปะทะฉนวนกาซาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ในการปะทะ หนึ่งถึงสอง วันแรกก็มีกระสุนตกลงมาในพื้นที่เพาะปลูกอยู่หลายนัดแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ล่าสุดพอสถานการณ์เริ่มสงบค่ะตัดสินใจว่าจะรอดูเหตุการณ์ต่อไปอีกระยะหนึ่งก่อนถ้าสงครามไม่ยุติหรือว่ามีความรุนแรงขึ้นจุดที่อาศัยอยู่เสี่ยงอันตรายค่อยตัดสินใจกลับประเทศเนื่องจากเขาก็ยังมีภาระหนี้สินและก็ต้องมีภาระในการเลี้ยงดูครอบครัวด้วย ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจญาติของแรงงานไทยในอิสราเอลสามครอบครัวในตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงค่ะ เบื้องต้นแรงงานทั้งสามคนไม่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยเนื่องจากจุดที่ทำงานห่างจากพื้นที่การสู้รบ ทั้งนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีประชาชนที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลรวม ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ